หลังจากที่ตาลพักจากการแข่งรถแล้วตาลก็จะ สวัสดีค่ะ ตาลรัชดานาคเจริญศรีค่ะ สังกัดทีม TANN Racing Connect ค่ะ จุดเริ่มต้นในการเป็นนักแข่งของตาลก็มาจากทางครอบครัวค่ะ ตั้งแต่ทางคุณพ่อแล้วก็มาต่อด้วยพี่ชายแล้วมาด้วยตาลค่ะ ที่ผ่านมาตาลได้แชมป์ซูเปอร์ไบค์พันซีซีค่ะ Motor Girl สี่ปีซ้อน ความรู้สึกในการเป็นนักแข่งสาวไทยคนแรกในรายการอย่าง World Superbike ดีใจมากๆค่ะ ที่ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสเราแล้วเป้าหมายของตาลในตอนนี้ ปีนี้ตาลได้ขยับขึ้นมาขี่ในรุ่น Superbike พันซีซี Stock นะคะ ที่แข่งกับนักแข่งชายจำนวน สามสิบกว่าคันนะคะ ปีนี้ตาลจะพยายามเอาแชมป์ในรุ่น Superbike พันซีซี เอส ที วัน ให้ได้ เทคนิคในการเข้าโค้งที่ตาลชอบใช้ก็ตาลเป็นคนชอบขี่สไตล์เนียน smooth ก็คือแบบใช้จุดเบรกจุดเร่งให้ให้เนียนแล้วก็ให้เร็วค่ะทำยังไงก็ได้ให้แบบให้เราเร็วที่สุดเร็วที่สุดเร็วที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสมมุติเราเลี้ยวโค้งขวาเนี่ยเราก็จะเอาขาขวาลงเพื่อให้เท้าเราเนี่ยช่วยเหวี่ยงน้ำหนักนะคะ เพื่อให้เลี้ยวการการเข้าโค้งได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเราช่วยเราเบรกได้ด้วยค่ะ เทคนิคที่ยากที่สุดสำหรับตาลที่ยากที่สุดสำหรับตาล
ที่ยากที่สุดสำหรับตาล
เร่งออกจากโค้งค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะควบคุมรถค่อนข้างเหนื่อยเลย ถ้าวันไหนถ้าตาลไม่มีแข่งเนี่ยสิ่งที่ตาลต้องเบรกก็คือตาลชอบออกกำลังกายค่ะ ก่อนที่ตาลจะออกจากบ้านเนี่ยสิ่งสำคัญเลยตาลต้องเช็คสภาพรถนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตาลมั่นใจกับผ้าเบรก Bendix มากนะคะ ว่าผ่านมาตรฐานทั้งในสนามแข่งและบนถนนค่ะ จากที่ตาลพักจากการแข่งรถแล้ว ตาลก็จะออกไปพักผ่อนนะคะ สถานที่ที่ตาลชอบไปที่สุดคือ ห้างค่ะ ก็ชอบไปเดินช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ไปดูหนัง ส่วนร้านที่ตาลเห็นแล้วตาลต้องกำเบรกแน่นเลยเนี่ย ต้องเป็นร้าน ขนมเค้กค่ะ เพราะว่าตาลเป็นคนชอบทานขนมเค้กมาก แต่ถ้าวันนั้นฝนตกเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะ แบบโปโปแบบโปโปแบบโปโปที่ทำกันเลยก็คือต้องหยุดค่ะ ต้องจอดค่ะต้องจอดค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะตาลก็อยากจะฝากอยากจะให้ตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกไปขับขี่บนถนนนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะให้ให้แน่นให้แน่นนะคะ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเรื่องการเบรกนะคะผ้าเบรกที่เราเลือกใช้เนี่ยตาลอยากแนะนำให้มาใช้ Bendix กันค่ะ เพราะว่า Bendix เนี่ยเป็นผ้าเบรกที่ผ่านมาตรฐาน ระดับโลก ตาลใช้แล้วตาลมั่นใจว่าผ้าเบรก Bendix ดีค่ะ
Action ครับ เอ้ย cut ครับ